ช้อปปิ้งประจำนะคะ ชื่อว่า Cabot Circus นั่นเอง นี่ที่นี่นะคะมี Krispy Kreme ด้วยแหละ ฮัลโหลทุกคน ตอนนี้เป็นเดือนกรกฎาคมซึ่งเป็นช่วงซัมเมอร์ของที่อังกฤษ พลอยเลยอยากพาเพื่อนๆมาช้อปปิ้งไปด้วยกัน ตอนนี้อยู่ที่Bristol นะ คนค่อนข้างคึกคักเลย เพราะอากาศดี แล้วก็มีของเซลล์เยอะด้วยแหละ เมื่อกี้ไปซื้อโค้กมานะคะ ก่อนที่จะเอ่อเริ่มช้อปปิ้ง ราคา หนึ่งจุดเจ็ดห้า ปอนด์แพงไหมทุกคน แพงมาก ที่แรกที่เราจะไปก็คือ Primark นั่นเอง เป็นร้านโปรดของนักเรียนที่มาเรียนที่อังกฤษมากๆ เพราะว่าเสื้อผ้าที่นี่เขาราคาจับต้องได้นะ ตอนนี้นะคะเรามาเริ่มที่ตรงโซนของผู้ชายนะคะ เพราะว่าเพื่อนของพี่ริชาร์ดจะมาดูสูทแล้วเราก็เลยเอาลองแอบมาส่องให้ด้วยว่าที่นี่คือราคาประมาณเท่าไหร่เดี๋ยวรอดูกัน นี่ Outfit of the day นะคะ แล้วก็เปิดสีเหลือง นี่เสื้อเชิ้ตของผู้ชายแปดปอนด์เองทุกคน hoodie แปดปอนด์กางเกงขาสั้นจาก สิบสี่ ปอนด์ลดเหลือ เจ็ด ปอนด์ทุกคน เสื้อผ้าผู้หญิงก็ไม่ได้น้อยหน้านะทุกคน มีเยอะกว่าของผู้ชายเยอะมากๆด้วยแหละ อย่างที่เนี่ยของผู้ชายมีแค่หนึ่งชั้น แต่ของผู้หญิงมีสามชั้นด้วยกัน มีทั้งเสื้อผ้า เครื่องประดับ แล้วก็รองเท้า นี้สามปอนด์ แล้วก็อันนี้สองปอนด์ อันไหนดีทุกคน พี่ Primark โอเคไหมที่นี่
จริงๆก็โอเคนะ มันมีชุดที่แบบราคาถูก
อืมอืมอืม
แต่ว่าคุณภาพก็ไม่ได้แบบดีมากๆนะ แต่ว่าเหมาะกับราคาดี
อืม
อย่างเช่นมันมีแบบเสื้อทีเชิ้ตที่ราคาแค่แบบสองปอนด์สามปอนด์ก็มี
อืมอืม
แล้วก็ชุดสูทอ่ะก็จะมีเหมือนกัน แล้วส่วนใหญ่พอมันลดราคาแล้วมันราคาโอเคไง
อืม อืมสำหรับนักเรียนที่ใส่ปีเดียวโอเคไหม
ใช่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 โอเค
โอเค
สมมติว่าราคาแบบอย่างเงี้ยวันวันนี้มาดูก็สามสิบห้าปอนด์สำหรับสูทแค่ตัวสูทนะแต่มันลดเหลือยี่สิบปอนด์
อืมอันนี้นะคะจะเป็นที่ช้อปปิ้งที่พลอยกับพี่ริชาร์ดมาประจำนะคะ ชื่อว่า Cabot Circus เดี๋ยวมาลองดูกันว่าจะเป็นยังไง แต่ว่าที่แรกที่พลอยจะไปแน่นอนก็คือ Zara ค่ะ ขอตัวไปช็อปกันนะ นี่นะคะ พอได้ประมาณหนึ่งแหละเดี๋ยวไปลองกัน นี่ตอนนี้อยู่ในห้องลองแล้วนะคะ เดี๋ยวจะมาลองชุดได้มานิดหน่อย นี่มาโซนลดราคานะคะ ตอนนี้เก้าปอนด์เองทุกคน Zara
มันคือ มันจะสวยไหมเนี่ยพลอยหรือมันคือดูเป็นแบบว่า
<laughs> ต้องใส่ให้ดีนะ
นี่อะ
<laughs> ใส่ใส่ไม่ดีจะดูโทรมนิดนึง นี่ก็เป็นอีกช็อปหนึ่งนะคะที่ทุกคนแบบสาวๆ น่าจะชอบในนะคะ ราคาก็จะไม่แรงมากแล้วตอนนี้มีเซลล์อยู่ด้วย นอกจากนี้ก็จะมีร้านอื่นๆอะไรเงี้ยหลายร้านเหมือนกันนะ มีเลโก้ แพนโดล่า h and m คือเยอะมากเลย นี่ที่นี่นะคะมี Krispy Kreme ด้วยแหละ ใครที่สาวก Krispy Kreme ที่นี่ก็ยังดีนะ อันนี้แบบสไตล์ Korean นะคะ นี่ ใส่ฝอก็ได้อยู่นะ หรือก็จะเกาหลีก็ได้อยู่ ดีอะ
สวย
ไม่รู้ที่ไทยมีเปล่าเนาะ h and m แบบลายเนี้ย h and m ที่นี่มีสามชั้น ของค่อนข้างครบเลยนะ มีทั้งของผู้ชายของผู้หญิง มีเครื่องประดับชุดชั้นใน ที่สำคัญถ้าสมัครสมาชิกจะได้ส่วนลด สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วย ถ้าเดินข้ามถนนมาจาก Cabot Circus เนี่ย ก็จะเจอตึก Harvey Nichols แล้วก็มีช็อปแบรนด์เนมนิดหน่อยด้วย ถ้าใครสนใจอยากให้พลอยพาไปชมก็คอมเมนต์มาบอกได้นะ ก่อนกดปิดคลิปนี้ฝากเพื่อนๆกด subscribe แล้วก็กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้พลอยทำคลิปต่อไปนะ วันนี้ไปก่อนแล้ว บ๊ายบาย กดด้วยนะ กดด้วยนะ